สวัสดีครับ สวัสดี FC SOMYONG CARCENTER ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมเซลตุ้ยนะครับพามาดูกระบะซิ่งอีกหนึ่งคันนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียว ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 8,500 บาทตลอดอายุสัญญานะครับลูกค้า นี่มาดูกันเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Toyota Revo Z Edition คันนี้นะครับผมลูกค้าเป็นรถปี 2021 นะครับราคาขายของเราขายเพียงแค่ 499,000 บาทนะครับลูกค้านี่คันนี้ฟรีดาวน์นะครับผ่อน 8,500 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับลูกค้า เครดิตดีออกรถ0บาทเท่านั้นนะครับคันนี้มีอะไรให้บ้างใช่ไหมครับหนึ่งเลยนะครับนี่ด้านหน้าของเรานะครับเดิมเดิมเดิมทุกจุดผมบอกเลยว่าหน้าเดิมคานเดิม ไม่เคยชนไม่เคยแปะมาแน่นอน 100%นะครับคันนี้สภาพเดิมแน่นอนนะครับลูกค้าสีเดิมโรงงาน รถเดิมๆไม่เคยเก็บงานเก็บสีนะครับคันนี้มาถึงก็ขัดสีขายได้เลยนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็พิเศษให้อีกนะครับคันนี้นะครับผมจัดแม็กให้นี่แม็กใหม่ยางใหม่นะครับจัดให้ใหม่เลยนะครับลูกค้าจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนะครับหน้าเชิดหลังเตี้ยเป็นยังไงครับผมสเต็ปนี้นะครับผมบอกเลยว่าขี่ไปไม่อายสาวแน่นอนนะครับลูกค้าคันนี้นะครับเป็นล้อแม็ก TE 37นะครับลูกค้านี่แม็กใหม่ยางใหม่นะครับเบิกให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับด้านหน้าก็ไม่ได้โหลดนะครับลูกค้านี่ด้านหน้าก็ชงเชิดๆนะครับลูกค้านี่ด้านหลังก็จัดให้นะครับนี่ด้านหลังก็เหยียบแหนบ จัดทรงซิ่งให้นะครับตัวนี้ก็โหลดอยู่ประมาณ 4-5 นิ้วนะครับลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับสเต็ปของเราสวยงามแน่นอนนะครับลูกค้าไม่ต้องเอาไปเก็บงานเพิ่มแล้วเอาไปใช้งานได้เลยนะครับรถคันนี้ผมบอกเลยว่าแต่งให้ครบๆนะครับลูกค้ามาเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับลูกค้านี่มาดูด้านท้ายของเรานะครับเนี่ยเป็นยังไงครับผมนี่เดิมๆใสๆผมบอกเลยว่ารถรุ่นนี้นะครับผมเป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับจะเอาไปเอาไว้ใช้งานหรือว่าเอาไว้แต่งซิ่งอย่างนี้ครับผมบอกเลยว่าเป็นที่นิยมไม่แพ้ All New 1.9 แน่นอนนะครับลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะครับรถรุ่นนี้นะครับ service ง่ายเอาหลอกอะไรถูกแน่นอนนะครับลูกค้านี่ดูเดี๋ยวดูกระบะท้าย กระบะท้ายใสๆเลยนะครับลูกค้านี่เดี๋ยวถ้าใครเอานะครับเดี๋ยวแม็กไลเนอร์เดี๋ยวผมแถมให้อันใหม่เลยนะครับลูกค้าพอดีซื้อมาเป็นสภาพแบบนี้นะครับก็พื้นกระบะใสๆนะครับไม่มีรอยบุบรอยขีดข่วนอะไรทั้งสิ้นนะครับสีเดิมๆโรงงานเป็นยังไงครับนี่ใสๆอย่างนี้ครับผม สวยใสกิ๊บแน่นอนโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันต่อนะครับว่าสวยแค่ไหนไปนะครับผมมาต่อที่ภายในนะครับคันนี้นะครับผมเป็น รถเดิมๆเลยนะครับลูกค้านี่โตโยต้ารีโว่ของเรานะครับด้านในก็จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะครับลูกค้านี่พวงมาลัย power นะครับนี่ระบบเครื่องเสียงเป็นระบบ touch screen นะครับลูกค้าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมเล่นอะไรได้หมดทุกอย่างนะครับผม คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับลูกค้าคันนี้เกียร์ธรรมดา6 speed ตัวนี้อะไรเนี่ยตัวนี้ก็น่าจะเป็นพวก ควบคุมพวกกล่องนะครับลูกค้านี่เดี๋ยวผมมาดู ในนี้มีอะไรนี่โอ้โห ยมีอะไรเนี่ย มีกล่องนะครับลูกค้าคันนี้มีกล่องให้ด้วยนะครับนี่เป็นยังไงกล่องพ่วงนะครับลูกค้าคันนี้รถไม่ได้ remap นะครับแต่ว่ามีกล่องพ่วงให้นะครับตัวนี้ก็ผมบอกเลยว่า หน้าหงายกันเลยนะครับสำหรับกล่องตัวนี้นะครับผมก็เพิ่มแรงม้าให้อีกอย่างหนึ่งนะครับลูกค้าก็เราไม่ต้องไปทำอะไรที่เครื่องยนต์แล้วนะครับก็เพิ่มกล่องเข้าไปเพิ่มแรงม้าอีกประมาณ 10-20 ตัวอย่างเงี้ยครับก็ซิ่งได้แล้วนะครับลูกค้าลืมบอกไปนะครับคันนี้น่าจะมี คลัตช์ ทองแดงครับลูกค้า รู้สึกว่าแข็งๆอยู่เลยนะครับผม เพื่อที่เขาใส่ทำไมใช่ไหมครับผมก็หนึ่งเลยนะครับใส่กล่องอย่างนี้ถ้าเราใช้คลัตช์เดิมอย่างนี้คลัตช์ลื่นแน่นอนนะครับลูกค้า เราเลยจำเป็นต้องเปลี่ยนผ้าคลัตช์ให้ด้วยนะครับลูกค้านี่ผมบอกเลยว่าเอาไปใช้งานได้เลยคันนี้ไม่ต้องเก็บงานอะไรเพิ่มเติมแล้วลูกค้าไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนอะไรให้มันเสียตังค์เพิ่มเติมนะครับก็เอาใช้งานได้เลยนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าจบแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้วิ่งดีมากๆเลยนะครับลูกค้า สเต็ปใช้งานนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้เค้นรถอะไรมากมายนะครับลูกค้าก็แบบ จูนสเต็ปใช้งานนะครับก็เดินทางไกลได้ทางใกล้ได้นะครับลูกค้านี่ประหยัดน้ำมันหายห่วงแน่นอนรับประกันเลยนะครับว่าโบไม่ขาดแน่นอนนะครับนี่เราจูน boost ไว้ไม่เกิน 25 เท่านั้นนะครับลูกค้านี่ไปเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนะครับว่าสภาพห้องเครื่องนะครับมันจะเดิมแค่ไหนนะครับไปกันเลยครับผมมาต่อที่ห้องเครื่องกันนะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2.4 นะครับผม150 แรงม้านะครับตัวนี้ก็คันนี้นะครับผมก็เครื่องเดิมๆนะครับกาวเดิมทุกอย่างนะครับไม่ได้แกะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็จะมีแค่ท่อใบเดียวนะครับคันนี้อินเตอร์เดิมโบเดิมนะครับลูกค้านี่ฝาพวกนี้ยังไม่เคยแกะนะครับนี่ยังเป็นกาวเดิมอยู่เลยนะครับลูกค้าอุปกรณ์ทุกอย่างยังใช้งานได้ปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นเบรก ABS อย่างเงี้ยครับยังไม่ได้ถอดแกะทิ้งนะครับลูกค้านี่ใช้งานได้ปกตินะครับพวกของเหลวทุกอย่างนะครับเราเก็บงานเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับแบตเตอรี่เราเก็บงานให้แล้วเปลี่ยนลูกใหม่ให้แล้วนะครับกองเครื่องกองโซล่ากองอะไรพวกนี้นะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็มาในสภาพเดิมๆนะครับนี่ฝากระโปรงหน้าเดิมๆคานเดิมนะครับนี่รับประกันเลยนะครับว่าไม่มีชนไม่มีแปะมาแน่นอน 100% นะครับคันนี้ก็เดิมๆสวยๆ ใครที่อยากได้แบบรถไว้ใช้งานนะครับผมจะซิ่งก็ได้จะเอาไปใช้งานก็ได้อย่างนี้ครับผมก็แนะนำคันนี้เลยนะครับผมเจ้า Toyota Revo นะครับเครื่อง 2.4 เป็นตัว Z Edition นะครับลูกค้าเป็นรถปี 2021 นะครับราคาของเราขายเพียงแค่ 499,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ 8,500 บาทตลอดอายุสัญญาเครดิตดีออกรถ0 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าไม่ต้องใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่นี่นะครับฟรีให้ทุกอย่างนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับโปรโมชั่นของร้านเรานะครับผมถ้าใครอยากได้นะครับผมก็โทรเข้ามาหาผมได้เลยที่เบอร์ 0984696699 นะครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์สาขาโนนหนองทองหรือว่าจะเข้ามาทดลองขับก่อนอย่างนี้นะครับผมก็โทรเข้ามาหาผมตามเบอร์ที่แจ้งไว้ได้เลยนะครับหรือว่า location ของร้านเรานะครับผมอยู่ที่สี่แยกโนนหงทองนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมมาไม่ถูกยังไงก็โทรหาผมได้เลยนะครับหรือว่าท่านไหนที่อยากให้ผมติดต่อกลับก็ทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับอยากดูรุ่นไหนยี่ห้อไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ